วันนี้ทรัพยากรและสภาพแวดล้อมทางทะเลถูกทำลายด้วยหลายสาเหตุนะคะ ชาวประมงที่บ้านแหลมผักเบี้ยอำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรีก็รวมตัวกันตั้งกลุ่มอนุรักษ์เพื่อช่วยเหลือกันค่ะ ซึ่งผลของการได้รวมกลุ่มกันนะคะ ก็ทำให้ไม่เพียงแต่จะมีสัตว์ทะเลมากขึ้นเท่านั้น แต่ปรากฏว่ายังสามารถเป็นผู้กำหนดราคาขายที่เหมาะสมผ่านแพปลาชุมชนด้วยค่ะ ติดตามจากนักข่าวพลเมืองสมาคมสมาพันธ์ประมงพื้นบ้านแห่งประเทศไทยค่ะ
5 ปีที่แล้ว ที่บ้านแหลมผักเบี้ย อำเภอบ้านแหลม จังหวัดเพชรบุรี ชาวบ้านที่นี่ได้ตั้งกลุ่มอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งขึ้น เพื่อแก้ไขปัญหาเรือคาดหอยที่สร้างความเสียหายแก่แหล่งทำมาหากินบริเวณนี้
มันเข้าพวกที่ว่าปูบ้านเราก็ลดน้อยลงไปเยอะ แรกแทบว่าจะไม่มีก็ได้ เหลือน้อยมากๆอ่ะก็เลยมาริเริ่มรวมกลุ่มกันแล้วก็ตั้งเป็นธนาคารปูขึ้นมาแรกๆนี่เราทำเป็นแพลอยน้ำ ที่ว่าใครจะเอาไปใส่ก็ไปใส่ในทะเลกันเลยแล้วก็ พอนานๆเข้าอ่ะการดูแล บำรุงอยู่ในทะเลเนี่ยมันค่อนข้างจะยากแล้วต้องใช้งบสูงเราก็เลยมาประยุกต์ใช้บนฝั่ง ซึ่งง่ายกับการดูแล และผลตอบแทนที่ได้รับเนี่ย ก็คิดว่าชาวประมงอวนปูเนี่ยได้ปูเพิ่มขึ้นมาเยอะ จากก่อนเนี่ยหายากวันละ5 โล 6 โลเดี๋ยวนี้เฉพาะตอนนี้เลยอะวันละ 7,000 8,000 ถึง 10,000 กว่าบาท
ส่วนนี้คือท่อเดินลม เราก็จะเดินลมลงมาต่อสายลงในถัง ถังนี่เราจะใช้เป็นถังที่ว่าเพาะแม่ปู ตัวแม่ปูเราจะใส่ในถังละตัว แล้วเราก็จะต่อท่อ ใส่หัวซ้ายเหมือนกัน ถังละหัว แค่ถังละหัว แล้วเราก็จะมีต่อท่อลงไปเปิดก๊อก เราจะมีก๊อกเนี่ยนะครับตัวไปเปิด เพราะว่าแม่ปูสลัดไข่แล้วเราก็จะได้เปิดก๊อก ถ้าว่าให้ยกไม่ไหวอายุมากแล้วยกไม่ไหว
ความสำเร็จจากธนาคารปูม้า ทำให้ชาวบ้านเห็นถึงความสามารถที่จะจัดการตนเองได้ จึงได้เริ่มก่อตั้งแพปลาชุมชน และขาเรือเล็กขึ้นมา เพื่อเป็นตัวกลางในการกำหนดราคาซื้อขายแทนพ่อค้าคนกลาง
ก่อนที่จะเป็นแพปลาชุมชนเนี่ยเราก็มีปัญหามากมายนะคือปัญหา ราคาปลา ถูกพ่อค้าคนกลางเนี่ยกดราคาปลาของเราเนี่ย มันเป็นปัญหาคาราคาซังมาตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายของเรามาเนี่ยโดยที่ไม่มีใครมาแก้ปัญหาให้เราได้นะคะพี่เนี่ยไปดูงานที่ขุดพอเราพี่ไปตรงนั้นมา มันยังว่าทำไมนะที่นั่นน่ะเขาเป็นมันเป็นสามน้ำอะน้ำกร่อยน้ำจืดแล้วก็น้ำเค็ม กุ้งก้ามกรามปลากระดี เนี่ยปลาเล็กๆน้อยๆเนี่ยเขาสามารถตั้งกลุ่มแพปลาชุมชนขึ้นมาได้ ปัญหาของเขาก็เหมือนของเรา กลับมาเนี่ยเราก็รวมตัวกันเลย เมื่อก่อนเนี่ยแม่ค้าจะเป็นคนกำหนดราคาให้เราว่าเนี่ย สมมุติว่าได้ปลาทูมาเนี่ยเขาจะไปขายจนน้ำใจแล้วไม่รู้แหละขายจนน้ำใจแล้วค่อยกลับมาตีราคาแต่เดี๋ยวนี้เราบอกว่าไม่ได้นะปลาต้องเท่านี้ปลาต้องเท่านี้แม่ค้าคนกลางก็ต้องยอมเรา
จากการรวมตัวของคนในชุมชน ทำให้พวกเขาค้นพบว่าพวกเขามีพลังมากกว่าที่เคยเข้าใจ นักข่าวพลเมือง สมาคมสมาพันธ์ประมงพื้นบ้านแห่งประเทศไทย รายงาน